เดือนแรกหลักล้านบาทจากคนติดลบสิบล้าน โอ เอ็ม จี ปะเมื่อ สะใจตัวเองค่ะนั่นเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนความหมายในชีวิตเราใหม่ค่ะใครที่บอกว่าต้องใช้เวลาต้องรอต้องอะไรกูไม่ฟังกูเชื่อว่ามันเป็นไปได้ค่ะบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูนี่แหละจะสำเร็จเร็วกูนี่แหละทุบสถิติไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับกูนะคะถ้ากูทำยังไงกูก็รวยที่กูทำไม่ได้เพราะหรือกูใช้เวลาในการประสบความสำเร็จเพราะกูไม่รู้คีย์ระดับโลกเพราะเราไม่รู้ว่ากฎวิทยาศาสตร์นี้ทำงานอย่างไรสำหรับใครมาใหม่นะคะไป search ภาพยนตร์ The Secret นะคะไป search นะคลิป neuron เคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการให้คำจำกัดความใหม่ค่ะเมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จเร็วค่ะครูมองหาเรื่องราวที่จะเร็วขึ้น เวลาครูเห็นคนประสบความสำเร็จครูยินดีกับเขาค่ะที่เขาประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะว่าฉันจะสำเร็จเร็วกว่านี้ครูไม่เคยฟังว่าเฮ้ยความสำเร็จมันต้องแปดปีหรอเฮ้ยความสำเร็จมันต้อง สามถึงห้า ปีหรอโหเขาห้าปีร้อยล้านหรอเฮ้ย เขาเจ็ดปีร้อยล้านหรอเฮ้ยกูไม่เอา กูเอาความสำเร็จร้อยล้านเหมือนเขาแต่กูจะเอาเวลาที่เร็วกว่าค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะและครูบอกตัวเองเสมอว่ากูนี่แหละคือนักทุบสถิติ ในเมื่อคนอื่นทำไม่ได้ใช่ว่ากูจะทำไม่ได้เห็นไหม ถ้าวันนี้นะคะสตีฟ จ็อบส์สามารถผลิตโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นถ่างแล้วก็ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ได้ทำไมคนอย่างกูจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลกใบนี้ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะและให้คำจำกัดความใหม่ทำไมคนที่จบม หก อย่างกูจะประสบความสำเร็จระดับโลกไม่ได้ทำไมคนที่จบม หก อย่างกูจะเป็นครูระดับโลกไม่ได้ทำไมคนที่จบม หก อย่างกูจะรวยรวดเร็วไม่ได้ทำไมคนที่จบม หก อย่างกูจะมีคฤหาสน์ไม่ได้มีแม่งหมดค่ะตบมือ
เย้
สะใจกับชีวิตค่ะจากคนที่นั่งไม่มั่นใจค่ะตัวเล็กตัวน้อยค่ะตรงไหนเป็นโอ๊ย รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่ากูจนเพราะว่ามึงเข้าใจไหมสีคือแบบทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยมึงจนทุกคนตาหน้ามึงจบม หก มึงมีผัวมาหลายคนมึงอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมึงมากมึงอย่ามามั่นใจอะไรในความโชคดีของมึงมากสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะเรื่องของมึง up to มึงค่ะไม่สนใจค่ะยังคงให้ภาษาและความหมายตัวเองว่ากูจะเอาเร็วกูจะเอาเร่งด่วนกูเชื่อว่ามันเป็นทางลัดและกูไม่ใช่คน สิ่งที่สองค่ะที่ครูดึงดูดความโชคดีได้รวดเร็วมากค่ะครูไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะประทานนะคะความโชคดีให้กับคนที่คิดลบคนที่คิดร้ายค่ะครูเชื่อว่าครูนะคะสามารถมีพลังแบบพระเจ้าได้ค่ะทำไมคะเพราะครูอ่านหนังสือระดับโลกค่ะเพราะครูรู้ว่าความลับระดับโลกที่มีคนรู้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเขารู้ว่าเขามีพลังพระเจ้าในตัวเขาค่ะ ว้าแพงมากค่ะคีย์นี้นะคะหลายหลายคนมักจะตกหลุมค่ะมักจะโทษโชคชะตาโทษวาสนาและไม่มั่นใจในพลังพระเจ้าของตัวเองค่ะ แต่ขอโทษนะคะคุณลองไปอ่านหนังสือระดับโลกดูค่ะคนประสบความสำเร็จระดับโลกค่ะร่ำรู้ค่ะและเรียกร้องค่ะและเชื่อมั่นค่ะและศรัทธาค่ะว่าเขาเองก็มีพลังพระเจ้าในตัวเราน้อยคนมากค่ะที่จะเชื่อคุณเข้าใจคำว่าบางคนเรียกว่ามีองค์ไหมคุณมั่งมีองค์อ่ะคนไม่มีของอ่ะคุณเข้าใจไหมอารมณ์เนี้ย เราได้ยินค่ะถูกไหมประเทศไทยเราเป็นศาสตร์ของทั้งพุทธทั้งคริสต์อิสลามรวมๆกันนะคะคือรวมๆทุกศาสนาไว้เป็นบ้านเรานึกออกไหม เป็นศาสนารวมๆศูนย์รวมความเชื่อและศรัทธานะคะกุมารก็มานะคะรักยมก็มีนะคะตุ๊กตาลูกเทพก็มาด้วยนะคะศูนย์รวมทุกความเชื่ออยู่ใน ประเทศเราค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครบอกเราค่ะศูนย์รวมความเชื่อที่มันเด็ดขาดที่สุดในโลกคือศูนย์รวมความเชื่อในตัวของคุณเองค่ะ คลิปนี้สุดยอดมากนะคะใครได้ดูโชคดีมากคุณจะตื่นเต้นค่ะคุณตื่นเต้นอยู่และคุณกำลัง high energy ค่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าพลังที่กูเอาออกไปข้างนอกไม่เท่ากับพลังตัวเองค่ะคุณแค่อนุญาตตัวเองค่ะให้คุณมีองค์ค่ะเหมือนที่คุณสิตาเรียกองค์ก่อนอ่ะเรียกองค์ของครูคือเรียกพลังพระเจ้าในตัวเองก่อน เก็ตป่ะครูบอกตัวเองซ้ำๆว่าเฮ้ยกูแม่งเจ๋งกูแม่งแจ๋วกูแม่งมีพลังพระเจ้าในตัวเองกูแม่งมีของดีกูเนี่ยมีของดีกูเนี่ยมีองค์ใครบอกบอกเองค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะและครูเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนที่มีพลังพระเจ้าเขามักจะ lucky in game ค่ะ เขาเป็นคนที่โชคดีในทุกๆเกมค่ะไม่ว่าเขาจะเล่นการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมเขามักจะ ชนะแบบโชคดีค่ะ เก่งไม่เท่ากับเฮงจ้ะ เก่งไม่เท่ากับเฮงค่ะคุณเคยเห็นคนเก่งบนโลกนี้มีมากมายแต่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ จริงไม่จริง
จริง จริง
เพราะคนเก่งก็คือคนเก่งค่ะแต่คนเฮงหายใจมันก็เฮงแล้วอะเขาใส่ชิบค่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่ครูบอกตัวเองเสมอๆค่ะว่าฉัน I am happy and lucky girl ฉันคือคนที่โคตรมีความสุขและฉันคือคนที่โคตรโชคดีค่ะครูบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะและครูเชื่อมั่นเสมอเลยว่าครูจับอะไรก็สำเร็จหายใจก็สำเร็จแล้วแค่ขยับอะไรก็สำเร็จสินค้าครูค่ะพลียอดกลางอากาศกัน สามแสน สี่แสน ห้าแสน เป็นล้านกล่องค่ะคุณว่าจะเป็นไปได้อย่างไรคะแบรนด์ที่ไม่ได้ใช้โฆษณาดาราเน็ตไอดอลคุณว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรคะแบรนด์ที่ไม่ได้มีการยิง ad เลย มันเป็นไปแล้ว hello ก๊อกก๊อก เหตุเกิดเพราะว่าเรา lucky in game เห็นไหมครูบอกตัวเองซ้ำๆว่าแน่นอนค่ะกูคือคนโชคดีใครบอกเราบอกเองถ้ามีใครบอกเราดวงซวยเราจะเถียงในใจค่ะถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่และบอกซ้ำๆว่ากูเนี่ยแหละโคตรโชคดี นั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวครูค่ะครูเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกค่ะพลิกอย่างนี้เลยค่ะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านเอาเงินหอบไปให้เจ้าหนี้ค่ะสะใจมากและบอกในใจเลยว่ากู หมดเวลาที่กูจะหมดเคราะห์กรรมแล้วหมดเวลาที่กูเนี่ยต้องมาชดใช้กรรมแล้วถึงเวลาเสวยบุญของตัวเองค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองในวันที่ครูหอบเงินสิบล้านไปใช้เจ้าหนี้ทั้งนอกระบบและในระบบเจ้าหนี้ที่ขู่ฆ่าครูเจ้าหนี้หมวกกันน็อกค่ะสำหรับใครมาใหม่วันนี้นะคะคุณโชคดีมากที่ได้ยินครูสิตาสอนคุณค่ะสาบานตรงนี้ก่อนค่ะครูสิตาเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะ สามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดหกเดือนซื้อบ้านหลังที่สองพร้อมรถเบนซ์ค่ะถ้าสิ่งที่ครูพูดนะคะรวมถึงธุรกิจของครูครูโกหกหลอกลวงตอนนี้ครูอยู่กลางทะเลนะคะขอให้ครูตายเลยฟ้าผ่าตายเลยเจาะจงมาที่ครูคนเดียวแต่ถ้าสิ่งที่ครูพูดนะคะมันเป็นเรื่องจริงค่ะครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการช่วยเหลือผู้คนครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเปลี่ยนสันดานตัวเองครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้ครูเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่หนึ่งของโลกเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ให้น่าอยู่ค่ะขอให้ใครก็ตามที่ได้ฟังเสียงครูค่ะเขาเกิดความโชคดีแบบอัศจรรย์ใจขอให้เปลี่ยนแปลงชีวิตก้าวกระโดดค่ะ Lucky in game ค่ะและก็ Lucky ในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะวันนี้เรามาเร็วนะเข้าเนื้อหาเร็วนะคะเพราะครูกำลังตื่นเต้นต้องรีบมาสอนโอเคป่ะดังนั้นนะคะครูบอกตัวเองแบบนี้ค่ะแล้ววันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะครูได้พานะคะบอสครูปาแล้วก็บอสครูยาพานะคะไปเล่นคาสิโนนะคะในเอ่อบัคคาร่าบัคคาร่านะคะเราไปทดลองกฎจักรวาลกันเรามาทดลองคลื่นของความเบิกบานนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราเบิกบาน ในเมื่อเราบอกว่าเราคือคนโชคดีอะไรคือตัวพิสูจน์ล่ะผลลัพธ์ไงเข้าไปเล่นค่ะ ในตอนเช้าเราเล่นค่ะเราเบิกบานกันแป๊บหนึ่งค่ะแล้วเราก็ ตัวเบิกบานไม่อยู่ครูปาไปเข้าห้องน้ำค่ะ <laughs> เราทุกคนก็ไม่มีใครเด้ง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 ค่ะปรากฏว่ามันเสียอันนี้ไม่ต้องไปทำตามนะครูทดลองกฎจักรวาลเข้าใจคำว่าเล่นสนุกไหมเออไม่ได้เล่นเอาแบบว่าโอ้โหกูจะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อยอชอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะเรามาทดลองกฎจักรวาลกันค่ะเล่นขำๆนะคะเล่นขำๆพิสูจน์กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ หลังจากนั้นค่ะเรากลับไปเล่นใหม่ค่ะในรอบนั้นเนี่ยครูปาได้ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะคะก็เบาๆขำๆไปนะคะเสร็จแล้วค่ะครูสิตานะคะก็กลับมาใหม่ค่ะกลับมาเล่นใหม่นะคะเล่นใหม่ค่ะเล่นใหม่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 ค่ะเสร็จแล้วเราบอกตัวเราว่าไม่ว่าเราทำอะไรเราก็ชนะค่ะ ไม่ว่าเราเล่นยังไงเราก็ชนะค่ะคุณเคยมีใช่ไหมคะในเกมชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเฮ้ยวันนี้เราจะผ่านทริปหรือเปล่านะเอ๊ะวันนี้เราจะมีเจ้าเราจะมีเงินจ่ายเจ้าหนี้หรือเปล่าเฮ้ยเดือนนี้กูจะรอดไหมวะเนี่ยเฮ้ยกูจะมีทีมงานหรือเปล่าวะเฮ้ยกูจะมีบ้านกับเขาไหมวะสิ่งหนึ่งก็ตามเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มันมีเสียงเล็กๆเข้ามาแล้วมันทำให้คุณหดหู่ให้คุณรู้เลยว่ามันกำลังดึงคุณกลับหลุมเดิมค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูสิตานะคะนำพวกเขาเหล่านั้นทำค่ะบอกว่าไม่ว่าเราทำอะไรเราก็ชนะค่ะ เรามาเพื่อชนะไม่ว่าจะทำอะไรฉันมาเพื่อชนะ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 ค่ะคุณรู้ไหมคะว่าครูสิตานะคะนั่งเล่นขำๆนะคะมีอยู่ประมาณพันนะคะพันเหลือเหลือสองสามพันนะคะเหลือสองสามพันฮ่องกง ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะเสร็จแล้วค่ะหลังจากที่เราเล่นตรงนั้นน่าจะไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะครูสิตาได้มาประมาณ แสนกว่าบาทค่ะปรบมือ
เย้
สุดยอดนะคะใช้เงินลงทุนไปอยู่ประมาณ พันสามพันสี่พันอ่าสองหมื่นนะคะได้มาประมาณไม่ถึงสองหมื่นนะคะตอนนั้นเพราะว่าจะหมดหน้าตักกันเนาะพอเราเปลี่ยนคีย์ใหม่นะคะเราเบิกบานใหม่แล้วบอกว่าเราเรามาเพื่อชนะแล้วเราก็ก็ขึ้นเบิกบานก็ขึ้นเบิกบานขึ้นเบิกบานค่ะปรากฏว่าเราเล่นยังไงเราก็ชนะค่ะ
เออ ใช่ใช่
และมีครั้งที่เราผิดพลาดนะคะลงผิดไปสิ่งหนึ่งที่เราทำค่ะเหมือนกับเหมือนกับชีวิตเราค่ะถ้าวันนี้เราเดินผิดเราแค่เดินใหม่ เราแค่รู้สึกไม่เป็นไรไปต่อได้ไม่เป็นไรไปต่อได้สุดยอดเรามาเพื่อชนะเรามาเพื่อชนะเราเล่นยังไงเราก็ชนะเราเล่นยังไงเราก็ชนะค่ะเหมือนกันค่ะถ้าเราบอกตัวเองแบบนี้ใจเราไม่ท้อใจเราเชื่อว่าเราเล่นเพื่อชนะคุณรู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ขนาดเราแต้มต่ำเช่นหนึ่งแต้ม คุณรู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเราบอกว่าเรามาเพื่อชนะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะทางเขาบอดค่ะหรือศูนย์แต้มค่ะ
Yes
เราชนะค่ะปรบมือ
เย้
มันเกิดสถิติแบบนี้ค่ะร้อยละเก้าสิบเราชนะหมดเลยค่ะเราผิดน้อยมากค่ะจากสถิติการเล่นเปลี่ยนคีย์ใหม่เพียงครึ่งชั่วโมงหลังเราพลิกขึ้นมาก้าวกระโดดค่ะทุกโต๊ะที่เล่นมาลุมพวกเราหมดเลยค่ะทุกคนโอ้ my god ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นค่ะเราเลยรีบเก็บคีย์แล้ววิ่งขึ้นมาสอนคุณค่ะนะคะเพราะเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย
เท่าไหร่เราก็ได้
จริงๆมันก็เป็นคีย์ที่เขาพูดอยู่แล้วค่ะแต่ตอนแรกเราแอบมีความคาดหวังว่าเราจะเอาแต้มสูงสุดพอเราพูดว่าเราจะเอาแต้มสูงสุดเราเกิดความคาดหวังเหมือนกันค่ะบางคนบอกว่าฉันจะไปดูไบฉันต้องไปดูไบให้ได้มันมีความกังวลมันมีความคาดหวังแต่ถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ยคุณมาเพื่อชนะ คุณจะไปทริปดูไบสักห้าใบสิบใบค่ะคุณพูดหลวมๆสบายๆแล้วคุณบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันมาเพื่อชนะเพราะฉันเป็นคน lucky in game ค่ะ yes ค่ะจักรวาลขานรับค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณบอกอย่างเดียวว่าคุณคือผู้ชนะค่ะคุณมาเพื่อชนะ you are the winner yeah ปรบมือ้
เย
เพราะคุณคือผู้ชนะค่ะที่ได้ดูคลิปนี้ค่ะคุณจะดึงดูดความโชคดีอย่างง่ายๆสบายๆค่ะนะคะนี่ขนาดกูยังเล่นเกมไม่จบนะคะพอเราได้คีย์ใหม่ค่ะเราเล่นยังไงเราก็ได้หมดเลยค่ะไม่มีที่เราเสียเลยนะคะบอกเลยว่า โอ้ลงสามสิบตาเนี่ยเราชนะยี่สิบเก้าตาพูดแบบนี้เลยดีกว่านะคะ
เท่าไหร่ก็ได้
มันมากนะคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเจอคีย์พิเศษเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์ครูปากับครูยาภาค่ะหลังจากที่เขาได้ทดลองเล่นเมื่อเช้านะคะกับตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรอ่ะครูยาภามาลูกบอสครูยาภาอ่ะหัวใจหัวใจรัวๆอ่ะมาลูกเป็นยังไงคะคุณได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ครูสิตาทดสอบกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด
ใช่
อันนี้เราไม่ได้เล่นกันเพื่อติด
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เรากินข้าวเราทำงานกันปกติเราเล่นเพื่อสนุกเฉยๆเราจะมีเวลาในการเล่นเราไม่ได้มา
ใช่ค่ะ ใช่
เล่นเพื่อเสพเพื่อเป็นผีนะลูกเรามาเล่นนะคะเพราะว่างานที่เอ่อการเล่นหวยหรือการเล่นพวกเนี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่งานนะคะเราเล่นเพื่อความ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
enjoy สนุกสนานอ่ะต่อลูกยังไงคะ
อ่ะ เล่านิดนึงนะคะตอนเช้าที่เราลงไปเล่นนะคะก็ ขอขอขอบอกของมงคลตัวเองได้ไหมแม่ของมงคลได้ไหมบอกถึงของมงคลได้ไหม
อ่ะอ่ะได้แล้ว
อ่ะ วางวางเนาะกระเป๋าดักซับเนาะกับน้ำหอมสีเขียวเนาะโอ้โห อยากจะบอกว่านะคะ จากเนี่ยอาชิปประมาณห้าห้าห้าอันนะห้าอัน ชิปกลายเป็นสามประมาณห้าสิบอัน ห้าสิบอันกับนะ ความโชคดีที่ใช้ของของเรานึกออกปะ
แล้วจักรวาลก็บอกว่าเลิกเถอะ
เออ ใช่ คือนั่งแบบจักรวาลบอกว่า
<laughs>
พอเถอะเลิกเถอะแล้วรู้สึกว่าเออเกรง
เลิกเถอะ ไม่ยอมเลิกเกรงใจ
เกรงใจคนที่นั่งด้วยเนาะเออ
เนี่ยหลายคนตกโฟเพราะว่าไปเกรงใจคนอื่นค่ะเวลาคนจริงๆเราอะตัวเราไม่ไหวแล้วแต่เราดันไม่เลิกค่ะไม่ดันเกรงใจคนเหมือนกันค่ะเรารู้ว่าเขาพูดไม่ดีเขาพาเราไปผิดทิศแล้ว
ใช่ เนี่ย ใช่ ใช่
แต่เราก็ยังนั่งเกรงใจแล้วก็ไปกับเขาเฉยเลยโดนเขาจูงจมูกไปผิดขึ้นตกโฟไปเลย
ถูก ใช่ ใช่เกรงใจไม่ได้เลย รู้สึกเองว่า เกรงใจ พอเกรงใจปุ๊บ จากห้าสิบเหรียญค่ะ เหรียญนะ ไม่เหลือเลยสักเหรียญเดียว แค่แค่คำว่าเกรงใจใช่
นั่นคือภาคเช้าตอนแรกคุณได้มาปุ๊บเลย
ห้าเหรียญไปเป็นห้าสิบเหรียญนะมันกี่เท่าอ่ะ
แล้ว
คือเยอะมาก
อืม สิบเท่า
ใช่แบบมีความสุขแล้วก็เบิกบานสนุกสนานโอ้โอ้ยินดีปีดากัน พอ มีความเกรงใจปุ๊บ เรียบร้อยค่ะ หมดหมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยแม้แต่เหรียญเดียว อันนี้คือแบบคีย์เมื่อเช้า
อืม
แต่พอเมื่อกี้เมื่อกี้ สบายสบายนะลูก
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่เราเปลี่ยนคีย์กันใหม่เพราะคุณยาพาจะนั่งกดดันคุณสิตาอยู่ข้างๆระหว่างคุณสิตากำลังลุ้นอยู่เท่านี้นะเท่านี้นะคือเขาเก่งตัวเลขลงไปเลยว่าต้องตัวเลขนี้สูงที่สุดเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ เก่งเก่งตัวเลขที่สูงที่สุด เออตัวเลขที่สูงที่สุดนะเออ
พอเราไปเก่งเป๊ะขนาดนี้จักรวาลไม่ชอบค่ะจักรวาลชอบความสบายๆค่ะง่ายๆสบายๆเหมือนกันบางคนบอกว่าฉันขอทิปสองใบมันแน่นไปเราต้องบอกว่าเราอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ฉันเราอ่ะผ่านทริปดูไบอยู่แล้วสองถึงห้าใบขั้นต่ำเนี่ยมันเรียกว่าหลวมๆไม่ไม่ strict แล้ว
ใช่ หลวมหลวม
fix fix จนเกินไปครูยาพาเข้าใจ
ใช่
key นี้เลย
เข้าใจเลยว่าลูกยังไงเราก็ได้ ยังไงเราก็ได้ยังไงเราก็ได้ได้ได้คำเดียว
คุณสิตาบอกยังไงเราก็ได้เล่นยังไงเราก็ได้เล่นยังไงเราก็ได้
ครึ่งชั่วโมงค่ะ เหรียญกลับมาห้าสิบเท่าเดิมสุดยอดมากคือใช้คำนี้แบบยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ เราไม่ได้เล่นเพื่อติดนะลูก เราเล่นเพื่อทดสอบตัวเองนะคะและ
กฎจักรวาลค่ะ
ทดสอบสิ่งที่ครูสิตาสอนดีมากๆนะคะ แล้วแล้วขอขอแบ่งอีกนิดนึงนะคะ เมื่อวานนะคะ คุยกับแม่ว่าเนี่ยทีมงานอ่ะ เราก็บอกว่าเป็น dealer ลูกเป็น dealer แม่บอกว่าลูกสบายสบาย dealer หรือ exclusive เบาเลยทีนี้ตื่นโอ้ยโอ้ใช่ว่ะทำไมเราถึงไปเก่ง
พอเราไป fix ให้เขาเป็นแบบนี้เราเก่งพอเราเก่งอ่ะเขาจะไม่ได้
ใช่เราเก่งเกินไป ใช่ค่ะ พอเหมือนเหมือนกับทริปดูไบรู้สึกว่า กูต้องผ่านหนึ่งใบ กูต้องผ่านหนึ่งใบให้ได้หนึ่งใบ
ไม่มันจะยืดไป
ใช่ทำให้เราแบบว่าอุ้ยเราไปกดดัน
ถ้าเราบอกว่าขั้นต่ำแปดถึงเก้าใบมันก็จะเบาๆ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีตัวเลขที่แบบว่ามีแต่มากขึ้นมากขึ้น
ฟิตเกิน
แล้วก็สบายสบายนี่แหละค่ะที่ได้มาในในครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้คือชัดเจนมากบอกแล้วว่าผลสิ่งที่ครูสิตาสอนนะคะ
อ่า
คาตามากมากมายค่ะ คาตามากพอถ้าใครถ้าจริงๆอัดวิดีโอจะอัดให้ดูว่านี่แหละ
ถ้าอัดได้จะอัดให้ดู
สิบห้าตาติดสิบห้าตาติดคือบวกหมดเลย บวกหมดเลยแค่คีย์เดียวคือ ยังไงก็ได้ ยังไงก็รวยยังไงก็ได้ยังไงก็รวย
เล่นยังไงก็ได้เล่นยังไงก็รวยเล่นยังไงก็ได้ยังไงก็รวยเรามาเพื่อชนะแค่นี้เอง
แค่นี้เองโอ้แบบโหคีย์เดียวเปลี่ยนชีวิตสมองเบาโล่งโปร่งมาก
โล่งโปร่งสบายมาก
ผลลัพธ์จากที่เราบวกมา
นี่นั่งขนลุกกันหมดนะคะที่ดามเรียนมาสอนพวกคุณนี่ก็ขนนี่ขนแขน stand up หนักมาก
โอ้นี่ตอนนี้ขนลุก ขนลุกเนี่ยดูดิ แบบตื่นเต้นมากเดินมาสั่น
คุณได้ดูโชคดีมากเลยนะคะคลิปนี้เหมือนกันค่ะถ้าคุณอันนี้คุณกำลังบอกว่ากูต้องรวยให้ได้คุณจะไม่รวยแต่คุณเชื่อว่าคุณจะรวยขั้นต่ำเป็นนะรวยเป็นเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีแน่นอนคุณมาคุณเกิดมาเพื่อชนะคุณจะได้มัน
ใช่ ไม่รวย ยังไงก็รวย อืม นั่นแหละสุดยอดมาก ใช่
เยี่ยมมากค่ะ
ยังไงก็รวย
ยังไงก็รวยปรบมือดังๆกับคุณยาภาค่ะมาลูกมามาลูกป่า
คำนี้แน่นอน ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากนะคะใครที่ดูคลิปนี้โชคดีมาก
สวัสดีค่ะนะคะบอสครูปานะคะอ่านะคะเมื่อเช้านะคะเมื่อเช้านะคะที่นะคะเออไม่ใช่เช้าเนาะน้องสายตาย
ของของบอสกูปาจะกลับกันเพราะว่าบอสกูปาเนี่ยตอนแรกเล่นเองแล้วเธอก็เบิกบานของเธอเองนะคะแต่รอบสองครูให้เล่นให้คือครูแบ่งให้เล่นของของของครูเพื่อว่าให้เปอร์เซ็นต์เขาทีนี้อ่ะเป็นไงคุณเล่าเหตุการณ์ตอนเช้าก่อน
อ่า อ่า เออ ก็ตอนเช้านะคะคือตอนเช้าอ่ะมันมันทำให้เราตื่นรู้เลยว่าตอนเช้าเราบอกว่าเราจะมาเพื่อเอาไปปิด
ทริป
ปิดปิดเนี้ยปิดเนี่ยที่เรามา
มาเที่ยว
อ๋อ
เที่ยวเนี่ย
ฟรี
ปิดทริปเที่ยวฟรีเนี่ย
ใช่เราจะมาเราจะเอาไปเพื่อมาเที่ยวฟรีนะคะเราประกาศเจตจำนง
คุณพูดแบบนั้นตั้งแต่แรกเลยว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะมาเล่น
ใช่
เอาค่าทริปเก๋
ใช่ใช่ค่ะและ
ใช่
ๆได้เป๊ะเลยนะ
ทีเนี้ย และทีเนี้ยเราอ่ะไม่มีเราไม่มีเงินสดเออเราไม่มีเงินสดด้วยเราอ่ะไม่มีเอ่ออะไรนะ
แอปโอนไม่ได้แอปโอนไม่ได้
บัตรเราแอปโอนไม่ได้นะคะทีเนี้ยเราอ่ะก็ได้เงินมาจากครูครูก็เลยให้ยืมทีเนี้ยเราก็บอกว่าไม่เราจะไม่จ่ายเราจะไม่โอนสงสัยจักรวาลบอกว่าไม่ให้เราโอน
เพราะเดี๋ยวก็เอามาคืน
ใช่เดี๋ยวเราก็มาคืนค่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าการที่เราอ่ะปักหมุดไว้ตั้งแต่ เหมือนเราจะปิดทริปมันปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นเดือนยังไงก็ได้
คุณคุณเปิดจิตตั้งต้นคุณว่าเฮ้ยคุณมาเพื่อชนะ
อืม
คำพูดเขาเห็นไหมว่าคำเดียวกับที่ครูบอกเขาบอกว่าเขามาเพื่อชนะเพราะว่าเขาอะต้องการมาเพื่อเที่ยวฟรี เห็นไหมเขามาเพื่อชนะเขาบอกแบบแน่นอนสบายๆ
จริงทุกครั้งอ่ะ
คุณกดดันไหมตอนที่คุณพูด
ไม่ไม่ไม่ได้กดดันเลยมาพูดแบบง่ายๆสบายๆมากเลยแล้วคุณโพก็หัวเราะเนาะแล้วเราก็อุ้ยได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ย
แล้วเธอก็เด้งอ่ะเธอเด้งยังไงคะเวลา
ใช่ครูปาครูปาก็ได้ <laughs> คือแบบเด้งไม่ได้สนใจใครอยู่ในลูกตัวเองนะคะ
ทุกคนมองไทยกัวไทยกัว
ใช่
ใช่กลัว
คือคนไทยใช่ไหมทัวร์ไทยใช่ไหมไทยกัวแต่กูแล้วกูปาก็
ใช่ ครูปาก็ครูปาอย่างนี้ค่ะเห็นชิปนะคะตัวสีไหนครูปาอยากได้
เหรียญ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 
ดูดดูดเห็นเหรียญ
เหรียญสีที่เยอะที่สุด
ครูปาก็ดูดค่ะแล้วครูปาก็ไม่ได้สนใจใครค่ะคือแบบทุกคนมาลุมเรานะคะทุกคนมาลุมเราค่ะคนแจก
ลุมแล้วก็แบบว่าเอ้ยมึงรำคาญไหมไอ้คนนี้อะไรเงี้ย
คนแจกแบบ คนแจกจนแบบว่าแบบแบบ แบบแบบคือยอมเราอ่ะเออไปแบบเขาบางทีเขาก็ตบมือให้เราเราแบบโหสะใจมากเลยมันทำให้เราตื่นรู้ว่าเฮ้ยการที่เราสนุกตลอดเวลา
มึงเอาไปเถอะ
การที่เราเบิกบานตลอดเวลาแม่ง
มันเร่งอัตราความสำเร็จจริงๆ
อุ้ยมันง่ายง่ายง่ายแบบไม่รู้แบบตื่นรู้แบบแบบทุกทีมาก็ไม่เคยเล่นไปเที่ยวฮ่องกงไปนอนโรงแรมค่ะ
ใช่
ไม่เคยไม่เคยคุณติตาชวนเล่นตลอดว่าเฮ้ย
มีทุกที่ไม่เคยค่ะ
ใช่ไม่เล่น
มึงมาเร็วทดสอบกับจักรวาลกัน
ไปดูค่ะ ไปดูครูสิตาค่ะไปดูครูสิตาไม่เคยทดสอบค่ะแต่ครั้งเนี้ยเฮ้ยเงินสองหมื่นไม่เคยเล่นเล่นการพนันถึงสองหมื่น
เขาอย่าพูดคำนั้นค่ะอันนี้เดี๋ยวเขาถูกตัดไปค่ะ
โอ้ไม่ใช่ ไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะเราทดลองกฎจักรวาล
ไม่เคยเล่นทดสอบทดจักรวาลค่ะนะคะคือแบบว่าไม่เคยแบบ
ทดสอบกฎจักรวาล
จ่ายแล้วฉันจะโดนตัดไหมในคลิปนี้
อู้ ยแบบสุดยอดเลยนะคะมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราเบิกบานเนาะครูปาเบิกเบิกบานแล้วไม่ได้สนใจใครเลยแล้วมีคนนึงจะเล่าให้ฟังค่ะ
เล่นบาคาร่าเล่นบาคาร่านะคะในเรือ
เป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีอะเขาลงชิปแบบ
ครั้งละประมาณห้าแสน
โอ้ห้าแสนห้าแสน
ห้าแสนบาทไทยซื้อวีออสได้หนึ่งคันค่ะเขาลงครูปา ครูปาก็ดูดอย่างเดียวค่ะมีบอดี้การ์ดด้วย
มีคลื่นมหาเศรษฐีมานั่งข้างๆค่ะแล้วครูปาก็ดูดดูดดูดปรากฏว่าครูปาก็รู้สึกอินไปกับเขา
โอ้ ดูด ใช่รู้สึกอินไปกับเขาแล้วทีเนี้ยเราอะเอาพลังความเบิกบานค่ะเรารู้ว่าเฮ้ยพลังความเบิกบานของเรานี่แหละทุกคนก็เขาก็นั่งเครียดนั่งเครียดใช่ไหมเราก็เบิกบานดึงดึงดึง
ใช่
และมหาเศรษฐีคนนั้นก็ยิ้มกับครูปาค่ะ
ดึงดึงดึงโอ้โหเขายิ้มกับครูปาแล้วเขา very good very good very good แล้วเขาได้
แล้วเขาก็ได้แล้วเราก็ได้ไปกับเขาด้วย
ใช่แล้วเขาก็ได้ไปกับเขาค่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ย
ใช่
เราอยู่ใกล้คนสำเร็จ
มันอยู่ใกล้คนสำเร็จไม่พอค่ะอยู่ใกล้มหาเศรษฐีแบบเรารู้เลยว่าโหมหาเศรษฐีวางเงินอ่ะห้าแสนอ่ะเล่นแบบ ไม่ได้สนใจตัวเลขค่ะวันนี้ครูตื่นรู้มากเลยค่ะการที่เราอ่ะสั่งจักรวาลตั้งแต่ต้นเดือนในการปิดทริปเราก็ปิดได้ และเราไม่ได้สงสัยตัวเลขค่ะกดเฉพาะเจาะจงค่ะได้ฟังครูสิตาพอครูครูยาพาเมื่อเช้ากดเฉพาะเจาะจงค่ะถ้าเราตึงเกินไป
มันจะไม่ได้
เราจะไม่ได้แต่ถ้าเราหย่อนให้จักรวาลค่ะบอกหลวมๆไปค่ะห้าใบถึงสิบใบเราได้หนึ่งใบมันก็โอเคมันอยู่ที่คลื่นเราที่เราจะปล่อยออกไป
ใช่ ใช่
เราละลิละลีได้แบบครูปาหรือเปล่านั่นคือช่วงเช้าที่ครูปาได้มา
ใช่ อืมได้มาฟรีๆเลยแล้วเอาเงินจ่าย
ได้ค่าทิปจริงๆค่ะปรบมือ
ได้
ใช่
ให้กับครูปาหน่อย
เย้
จ่ายเงินค่าทิปครูจิตานะคะฟรีแล้วก็นะคะเงิน
ฟรีเท่ากับมาเที่ยวฟรี
สองหมื่น บาทที่ยืมมาก็ฟรีหมดเลย
ฟรีฟรีหมด
นะคะฟรีหมดเลยนะคะแล้วรอบนะคะรอบนี้นะคะรอบเย็นมาใช่รอบเมื่อกี้ค่ะครูเราอ่ะ
รอบเมื่อกี้นี้ ก่อนที่ครูจะเจอ key key สำคัญอันนี้จริงๆครูใช้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าแบบคือเราไปโปรแกรมว่าไปแต้มสูงเองคือบางครั้งเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าเกิดมาเพื่อเล่นพวกเนี้ยนึกออกมาเราก็ลืม
อืม อืม
key ไปว่าเอ๊ะเรามาเล่นเกมเราต้องพูดว่าอะไรนะเราลืมนะแล้วอยู่ดีมันก็นึกขึ้นมาได้เพราะว่าครูจะพาโปรแกรมตลอดเท่านี้สิเท่านี้สิ
ตรงนี้สิ
เออ
แล้วเราครูก็กดดันไปเรื่อยๆเอ้ยกดดันเฮ้ยไม่ใช่กูว่ากูผิด
ใช่
key แล้วเพราะครูบอกว่าเฮ้ยฉันมาเพื่อชนะเล่นยังไงก็ชนะ
อืม
หลังจากนั้นครูเปลี่ยน key แต่ก่อนที่ครูปาจะไปถึงช่วงนั้นครูปาหมดเงินไปก่อนแล้วอันนั้นครูปาคิด
อ่ะ
key อะไรคะถึงตก
ครูปานะคะครูครูสิตาให้ครูปาเล่นครูปาว่าครูปาแบบ
เขาไม่ได้เบิกบานเหมือนตอนเช้าเลยนะ
ใช่มันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครูเพราะเราพอใจแค่นั้นแล้ว
ต่างกันอย่างชัดเจนเลย โอ้โหไม่บอกกูตั้งแต่แรก
เนี่ย
กูจะได้ไม่ให้เล่น
ไม่ <laughs> ไม่
เกรงใจเหมือนกันใช่ไหม
ไม่มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
จากเราบอกว่าพอเถอะ
เราอ่ะมีความเขาว่าเราอ่ะเราอ่ะพอใจเราได้แล้วแล้วทีเนี้ยเราบอกกับคุณเราจะไม่เล่นแล้วตัวเราจะไม่เล่นแล้วอ่ะคุณสิตาบอกว่าเฮ้ยมันกับของคุณสิตามันแสดงว่ามันต้องดูดได้อีกเนี่ยมันต้องดึงดูดได้อีกมันต้องมีความ
เรามาเที่ยวฟรีแล้ว แต่ไม่ได้ตั้งเป้าแบบไม่ได้ตั้งเป้าเหมือนตอนแรก
ใช่ ไม่ได้ตั้งเป้าเหมือนตอนแรกมันต้องได้อีกสิคุณสิตาให้สิบเปอร์เซ็นต์มันต้องได้อีกสิ
แต่ในใจรู้สึกว่ากูเพียงพอแล้ว
ใช่
ใช่
นั่น
คุณมีคีย์ตั้งมาสองอันพร้อมกันว่าเผื่อได้แต่จริงๆแล้วคุณอิ่มเต็ม
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็คือคีย์ตั้งต้นคุณไม่บอกครูตั้งแต่แรก
อืม <laughs> นะคะและทีนี้ไม่ครูอย่าพึ่งนะคะและทีเนี้ยมันทำให้เรารู้เลยพอเรารู้
เล่นเสีย
ใช่เรารู้ทีนี้ครูสิตาบอกว่ามึง
เอาเงินครูไปเล่นเสีย
มึงจะเล่นอะไรกันอ่ะวางมามึงจะลงเท่าไหร่ก็ได้มึงเล่นไปเลยว่าให้มึงสิบเปอร์เซ็นต์และทีเนี้ยครูบอกว่าเฮ้ย เด้ามึงเบิกบานไม่เท่าเดิมนะเราก็เบิกบานแต่ใจเรา
ไม่เท่าเดิม
มันไม่ใช่
อ่ะมัน ใจเรามันไม่ใช่
มันไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่
มันแบบโหมันครูว่าไม่ใช่เงินเราหรือเปล่าเราถึงเราก็ ระลิกระลีนะเราก็ลุ้นเราเออ
ไม่ละลิกไม่ละลิกเนาะครูปิยาภาเนาะ
แล้วทีเนี้ยเราเราเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละการพอใจการพอเพียงทำไมมันทำให้คนแม่งแม่งเต้นเท่าไหร่อ่ะมึงก็ไม่สุดว่ะเพราะใจมึงเชื่อไม่สุด
น้อยละเล็กน้อยละเล็กน้อย ดึงดูดได้ ใช่ ใช่ ใช่
เออ
เออเพราะใจมึงเชื่อไม่สุดแม่งกูก็ตื่นรู้เลยคำเนี้ยกูบอกว่ากูจะเอาทิปห้าใบกูได้ห้าใบกูยังพอแต่เดือนที่แล้วกูบอกกูจะเอาอีกพาครอบครัวกูไปอีกกูปิดได้เจ็ดใบ
ฉะนั้นมันปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ไหมคะ
เกิดได้ค่ะ
เกิดขึ้นได้
นี่
และเจ็ดใบไม่พอกูพาครอบครัวกูไปกูพาทีมงานกูไปยี่สิบสองใบ
เออ
เออแล้วมันรู้เลยว่า
เพราะเราไม่พอ เรายังรู้สึกว่าไปได้อีกแต่พอเรา
ไป
เออ
ตั้งเป้าใหม่คือมันเกี่ยวกับความตั้งเป้าของคุณเห็นไหมถ้าคุณบอกพอใจคือหยุดเลย
ใช่ ใช่พอใจต่อให้คุณเต้นแค่ไหนใจคุณก็ไม่เชื่อเพราะคุณหยุดแค่ตรงนั้นแล้วคุณพอ
ใช่
คุณอิ่มไปแล้ว
คุณอิ่มไปแล้วคุณสุขแค่นั้นแล้วคุณไม่ได้สุขที่จะเยอะเพิ่มคุณไม่ได้สุขที่จะเอาเพิ่มคุณไม่ได้สุขที่จะเอาแบบเอาอีกจนแบบรวยเหมือนครูสิตาเฮ้ยกูวิ่งสุดเส้นชัยกูจะวิ่งต่อให้มันสุดเส้นชัยคุณไม่ได้สุขแบบครูสิตา
คุณสิตาวิ่งเนี่ยเส้นชัยยังติดอยู่ที่หน้าอกแล้วยังวิ่งต่ออยู่นะ
เออเราเข้าใจเลยมันตื่นรู้เลยแล้วทีเนี้ยมาเจอแบบพอมันหมดกันแล้วทีเนี้ยหมดครูปาก็หมด
คนพวกนี้หมดแล้วครูครูปาหมดคนเดียวครูกับครูยาพายังมี
เออแล้วทีเนี้ยครูสิ
ใช่
ครูปา
ตาเหลือแค่ไม่กี่เหรียญค่ะ
ครูบอกว่าครูเหลือไม่กี่อย่างที่ครูบอกครูเหลืออยู่สามเหรียญครูให้ครูปาบอกว่านั่งเชียร์อย่างเดียว
ใช่ นั่งเชียร์อย่างเดียวค่ะ
แล้วให้มีหน้าที่พูดแค่ว่าครูเล่นยังไงก็ได้
ใช่
เล่นตัวไหนก็ได้คุณเชื่อไหมคะว่าเปิดมาเปิดมาป๊อกแปดครูสิตาป๊อกเก้า
ครูเชียร์อย่างเดียว เอ้ย ห้ามพูด
รู้ไหม นั่นแหละอุ้ยแบบว่าคือแบบ
ครูปาคลิปนี้
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ้าถ้าคลิปนี้ถูกลบไปมึงได้ดูมึงก็โชคดีอะ
เอ้ย เออมึงโชคดีมาก
เออโชคดีใช่
เราไม่ได้เล่นไพ่เราเล่นบาคาร่า
เออ
เออนั่นแหละไอเราก็ไปแบบไม่รู้เรื่องเลยครูอันนี้มันคือเล่นอะไรอ่ะเราก็แบบคือแบบเราก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วเนาะ
กูว่าคลิปนี้โดนลบแล้วล่ะ บาคาร่าบาคาร่าบนเรือนะคะ
เออแล้วทีนี้แบบโหแค่คำว่าตอนแรกนั่งแบบป๊อกแปดป๊อกเก้าป๊อก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วป๊อกอีกแล้ว
<laughs> มันก็พูดไปแล้วก็พูดไปเลย
เลขสูงสุดเลข
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
สูงสุด
เดี๋ยวมันโดนเซ็นเซอร์
คือแบบว่า คือแบบว่าเราก็ตื่นแบบ
เลขสูงสุด
โห เลขสูงสุดอ่ะแล้วทีเนี้ยทุกคนแบบทุกคนก็ลุ้นแล้วลุ้นลุ้นลุ้นทีเนี้ยมันกลายเป็นคลื่นแบบเฮ้ยมันไม่ละลิกละลีไม่ออกแล้วทีเนี้ยละลิกละลีไม่ออกค่ะมันเกิดความคาดหวังความคาดหวังมามันเกิดความกังวลแล้วทีเนี้ยกังวลแล้วมันมองไปที่อื่นแล้วมองมองไปแล้วอ้าว
หลุดโฟกัส
ใช่หลุดโฟกัสแล้วแล้วที่
เขาก็เลยหมดหน้าตัก
ใช่แล้วทีเนี้ยพอมาคุณจะ เอาใหม่ว่ะเอาใหม่แม่ง
คุณตาบอกตัวเองว่าไม่ยอมแพ้กูไม่ได้มาเพื่อแพ้กูมาเพื่อชนะ
ใช่ ใช่
คุณตาบอกตัวเองกูปาหมดแล้วช่างมึงเรื่องของมึงนึกออกไหมเรื่องแต่มึงไม่สงสารไม่ให้เรื่องของมึงกูไม่ให้พลังมึงเพราะมึงเล่นเสียจบกูเล่นเองกูเอาไปกูลุกขึ้นมาเด้งไปต่อไป
เออ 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 ใช่ เออ
คุณตาทำอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย
คนทั้งโต๊ะหมดความ
มาตัวไหนได้หมดมาตัวไหนได้หมดกูมาชนะกูมาชนะ
ใช่ ใจเย็นๆใจเย็นๆคนทั้งโต๊ะนะคะหมดความศรัทธาเราไปแล้วเพราะเราพาเขาเจ๊งกระบงกันไปหมด
เออ
แล้วเราก็นั่งกันอยู่สามพระดอด้วยความเบิกบานของเราดีมากไม่ต้องมาเล่นกับกู <laughs> แล้วเราก็เบิกบานว่าเอาใหม่ครูปามีหน้าที่พูดเชียร์ครูอย่างเดียวเชียร์ครูอย่างเดียวว่าครูมาเพื่อชนะ
เออ เออ
มาเพื่อชนะแล้วครูก็บอกว่าครูเล่นยังไงครูก็ได้นะคะนั่นคือสิ่งที่ครูเล่นแล้วมาประสบความสำเร็จจริงๆ
มันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะแบบโอ้โหแบบ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่รู้ว่ายังไม่ได้คูณมาเป็นเงินเลยว่าเท่าไหร่มันเยอะไปหมดได้เยอะมาก
ใช่โอ้โหเป็นแสนเป็นแสนอะโอ้โห
หลายหลายแสนอะ
แบบ เลยบอกว่าโอ้โหคิดมันมันการการที่เรา ไปนะคะทดสอบจักรวาลเนี้ยมันเราทำให้เราได้ตื่นรู้เลยว่าอ๋อแม่งถ้าวันเนี้ยเราอะเบิกบานอะ เบิกบานสุดอะเราจะเอาเท่าไหร่มันก็ดึงดูดได้ เราเชื่อเราเบิกบานสุดเราตั้งเป้าไปเลยตั้งแต่ตอนแรกบางคนชอบมาตั้งเป้าตั้งแต่ตอนที่แบบจนตอกเหมือนที่ครูพูดในไลน์นะคะตั้งเป้าตั้งแต่ตอนที่ตัวเองเนี่ยนะคะ แบบขีดวินาทีสุดชีวิตคุณถึงวิกฤตใช่
ถึงวิกฤตแล้วถึงเริ่มตั้ง แต่ มันก็ยังทันค่ะ
มันก็ยังทันค่ะ
มันก็ยังทันค่ะวันนี้ถ้าคุณกำลังเจอวิกฤตอยู่คุณแค่บอกว่าเริ่มใหม่ค่ะ
อืม
และเบิกบานแล้วบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อชนะค่ะยังทันค่ะไม่ว่าเท่าไหร่คุณก็ยังทันค่ะเพราะคุณสามารถพลิกสถานการณ์ค่ะก้าวมาจาก สามพัน นะคะสู่อู่ไม่รู้กี่หมื่นนะคะพูดก่อนไม่รู้กี่หมื่นฮ่องกงจากสามพัน
แค่คำว่า ไม่เท่าไหร่เราก็ได้ไม่เท่าไหร่เราก็ได้เราเกิดมาเพื่อชนะ
ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่เราก็ได้
ยังไงเรา
เออยังไงเราก็ได้
ไม่ เออเล่นเล่นยังไงเราก็ได้นะเราเกิดมาเพื่อชนะนี่คือสิ่งที่ครูจะบอกเราว่าเนี่ยคือความคือเขาตื่นเต้นเป็นอย่างนี้
เราเกิดมาเพื่อชนะ เออ แค่คำคำเดียวอ่ะมันคำคำเดียวมันมันให้เราเปลี่ยนหมดเลยเนาะมันให้เปลี่ยนแค่คำคำเดียวคุณเชื่อไหมว่าพลังงานเราเปลี่ยนหมดเลย
อืม
ความรู้สึกเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เราโล่งโปร่งสบายเราคุยกันว่าเฮ้ยเราโล่งโปร่งสบายใช่ไหมมันเบาใช่ไหม
อุ้ยมันเบาเลยอ่ะ มันเบาแล้วมันรู้สึกว่าฟีลลิ่งที่แบบอ้ามันมาอีกอ่ะมันมีพลังขึ้นมาอีกมันรู้สึกเป็นไปได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะ
และที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะนะคะต่อให้คุณเจอปัญหาหรืออุปสรรคแต่คุณบอกว่าคุณมาเพื่อชนะคุณบอกว่าไม่เป็นไรแล้วคุณไม่ต้องไปเสียใจคุณไม่ต้องไปเสียดายคุณบอกว่าไม่เป็นไรแล้วคุณเล่นใหม่ค่ะชนะ
อืม
ถ้าคุณแบบฮะ
ใช่ครูจะบอกครูจะบอกทุกเกมเลย
คุณท้อแล้วอ่ะ คุณท้อคุณจะจบคุณท้อคุณจะจบคุณบอกไม่เป็นไร เยี่ยมข้างหน้าเป็นของกูและมันก็ได้จริงๆค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกแต่หลายๆคนเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะเฮ้ยหรือกูไปผิดทางวะจบเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้พลังอำนาจด้านลบมากกว่าด้านบวกคุณจะจบนะคะอ่ะปรบมือให้กับบอสครูปาหน่อย
เย้ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมนะคะดังนั้นเนี่ยครูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสามารถเผยแพร่ได้หรือไม่นะคะแต่อย่างน้อยใครได้ดูก็โคตรโชคดีคลิปนี้อาจจะถูกลบนะคะโดยกรม
เก็บไว้ก่อนบันทึกไว้ก่อน
ไอทีต่างๆนะคะซึ่งนะพวกเราโชคดีมากนะคะที่ได้ดูคลิปนี้ครูเชื่อมากเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้พรุ่งนี้หรือตอนนี้คุณจะพลิกชีวิตทันที
Yes
คุณจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคุณจะดึงดูดเงินได้จำนวนมหาศาลคุณจะดึงดูดความสุขความโชคดีได้อย่างฉับพลันเพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วก็ตายห่าค่ะแต่เราเกิดมาเพื่อเป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์นะคะและเรามาใช้พลัง Lucky in Game ของพวกเรากันนะเราเกิดมาเพื่อชนะเพราะเราชนะมาตั้งแต่เกิดค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากลงคอร์สแคมป์สัมมนา add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตาคนใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม ไปเรียนฟรีนะคะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งค่ะวันนี้ไปแล้ว love you เย
เย้
้